หลายจังหวัดภาคเหนือครับจัดพิธีถวายราชสักการะเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์ประจำปี 2568 ครับ
ที่ห้องประชุมสภาชั้น 2 องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ นายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานวางพวงมาลา จุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะ เบื้องหน้าพระบรมสาธิสลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ พร้อมกล่าวคำถวายราชสดุดี เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัด ข้าราชการ ศาล ทหาร ตำรวจ หัวหน้าส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เจ้าหน้าที่ร่วมพิธี พระองค์เสด็จขึ้นทรงราชย์เป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 10 แห่งราชวงศ์จักรี และเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 52 ตามประวัติศาสตร์ไทย เมื่อวันที่ 2 มีนาคม 2478 ขณะที่มีพระชนมพรรษาเพียง 9 พรรษา เสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 9 มิถุนายน 2489 รวมระยะเวลาที่ครองสิริราชสมบัติทั้งสิ้น 12 ปี ที่หอประชุมบุญชูตรีทอง โรงเรียนห้องสอนศึกษาในพระอุปถัมภ์ อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน นายอุดมศักดิ์ขาวหนูนารองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธานพิธีวันที่ระลึก คล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ โดยมีนายบุญลือธรรมธรานุรักษ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน พร้อมด้วยข้าราชการพลเรือน ศาล ทหาร ตำรวจ พนักงานรัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และประชาชนจังหวัดแม่ฮ่องสอนร่วมพิธี เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี และน้อมสำนึกในพระกรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ นายรัฐพล นราดิศร ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา เป็นประธานนำข้าราชการ ตุลาการ เหล่ากาชาดจังหวัดพะเยา ข้าราชการพลเรือน ทหาร ตำรวจ พนักงานรัฐวิสาหกิจ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น องค์กรภาคเอกชน จิตอาสาพระราชทาน และประชาชนชาวจังหวัดพะเยาทุกหมู่เหล่า ประกอบพิธีวางพวงมาลา เนื่องในวันที่ระลึก วันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ ในหลวงรัชกาลที่ 8 ณ ศาลาประชาคมจังหวัดพะเยา อำเภอเมืองพะเยา เพื่อแสดงความจงรักภักดี และแสดงความกตัญญูกตเวทิตาธรรม ต่อพระมหากษัตริย์ ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นของพระองค์ท่าน พระองค์ปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่สำคัญหลายด้านในด้านการปกครองทรงพระราชทานรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ในวันที่ 9 พฤษภาคม 2489 พระองค์ทรงสร้างคุณูปการอย่างยิ่งใหญ่ต่อวงการแพทย์และการศึกษา ทรงเป็นผู้พระราชทานกำเนิดคณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จังหวัดเชียงรายจัดพิธีน้อมรำลึกเนื่องในวันที่ระลึกวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ ณ หอประชุมคชสาร องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย โดยมีนายชรินทร์ทองสุข ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยคณะผู้พิพากษา ทหาร ตำรวจ หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการทุกหมู่เหล่า จิตอาสาพระราชทาน และประชาชนชาวเชียงรายเข้าร่วมพิธี ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ ที่ทรงเป็นแบบอย่างของความเรียบง่าย ความเมตตา และความเสียสละเพื่อประเทศชาติ และประชาชนไทยตลอดพระชนชีพ ที่หอประชุมจังหวัดลำพูน ศาลากลางจังหวัดลำพูน นายวิวัฒน์อินไทยวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานพิธีวางพวงมาลา ถวายราชสักการะ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ ประจำปี 2568 โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน หัวหน้าส่วนราชการ พร้อมด้วยศาล ทหาร ตำรวจ ข้าราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เจ้าหน้าที่เข้าร่วมพิธี เพื่อแสดงความจงรักภักดี และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่มีต่อพสกนิกรชาวไทย ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองแพร่ นายคุณากร คชหิรัญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ ปฏิบัติราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ เป็นประธานนำคณะข้าราชการ ตุลาการ ข้าราชการพลเรือน ทหาร ตำรวจ ประชาชนชาวแพร่ทุกหมู่เหล่า ประกอบพิธีเนื่องในวันที่ระลึก คล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ ประจำปี 2568 โดยวางพวงมาลาและจุดเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ และกล่าวถวายราชสดุดีน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่บริเวณลานกิจกรรมชุมชนบ้านช้างเผือกตำบลในเวียงอำเภอเมืองจังหวัดน่าน นายชัยณรงค์วงศ์ใหญ่ผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน มอบหมายให้นายนพพรเรืองสว่าง นายอำเภอเมืองน่าน เป็นประธานนำข้าราชการเจ้าหน้าที่ และประชาชนจิตอาสาในพื้นที่ ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต ของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ หรือวันอนันทมหิดล เพื่อแสดงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ โดยร่วมใจทำความสะอาดพื้นที่โดยรอบสวนสาธารณะ ชุมชนบ้านช้างเผือก และริมคลองเปรมประชาราษฎร์ ทำความสะอาด เก็บกวาดขยะ ตัดแต่งกิ่งไม้ รวมถึงการปรับปรุงภูมิทัศน์ให้สะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อยและสวยงาม การจัดกิจกรรมในครั้งนี้นอกจากเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีแล้ว ยังเป็นการน้อมรำลึกถึงพระราชกรณียกิจอันสำคัญของพระองค์ท่าน ที่ยังคงเป็นคุณูปการต่อประเทศชาติ และประชาชนไทยมาจนถึงปัจจุบัน อาทิ การพระราชทานรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย การเปิดประชุมสภาผู้แทนราษฎร การส่งเสริมประเพณีการเสด็จเยี่ยมราษฎรในชนบท เสด็จเยี่ยมชาวจีนย่านสำเพ็ง เพื่อยุติความขัดแย้งทางชาติพันธุ์รวมถึงการเสด็จออกรับการตรวจพลสวนสนามของกองทัพสัมพันธมิตร อันแสดงให้เห็นถึงการธำรงไว้ซึ่งเอกราชของประเทศ หมู่ที่ 8 ตำบลวังชิ้น อำเภอวังชิ้น จังหวัดแพร่ นายคุณากร คชหิรัญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ เป็นประธานนำข้าราชการ เจ้าหน้าที่ และประชาชนจิตอาสาในพื้นที่ ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต ของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ หรือวันอนันทมหิดล เพื่อแสดงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ โดยร่วมใจทำความสะอาดพื้นที่โดยรอบโรงพยาบาลวังชิ้น เก็บกวาดขยะ ตัดแต่งกิ่งไม้ ทาสีฟุตบาท และที่พักผู้โดยสารรถประจำทาง รวมถึงการปรับปรุงภูมิทัศน์ให้สะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อยและสวยงามน่ามอง การจัดกิจกรรมในครั้งนี้นอกจากเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีแล้ว ยังเป็นการน้อมรำลึกถึงพระราชกรณียกิจอันสำคัญของพระองค์ ที่ยังคงเป็นคุณูปการต่อประเทศชาติและประชาชนไทยมาจนถึงปัจจุบัน